ดราม่าร้อนๆที่หลายคนกำลังพูดถึงในช่วงเวลานี้นะคะ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของคำว่านั่งลงลูกกับนั่งลงครับนะคะ ที่เกิดขึ้นระหว่างการไต่สวนนายกอิ๊งแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะเรื่องนี้นะคะเริ่มจากกรณีที่มีคลิปเสียงและภาพอ้างว่าเป็นเหตุการณ์ขณะที่คุณแพทองธารเข้ารับการไต่สวนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โดยในคลิปดังกล่าวหลังจากที่คุณแพทองธารปฏิญาณตนและกำลังจะนั่งลงได้มีเสียงคล้ายกับตุลาการกล่าวว่านั่งลงลูกเป็นประโยคสั้นๆนี้ค่ะได้จุดประกายความไม่พอใจและทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะทำให้เกิดจินตนาการขึ้นมาค่ะว่าศาลนั้นเนี่ยไปเอ็นดูเป็นพิเศษกับนายกรัฐมนตรีและอาจส่งผลต่อความเป็นกลางและคำตัดสินในคดีที่กำลังจะมาถึงค่ะในฝ้าของรัฐบาลเนี่ยออกมาตอบโต้ทันควันนะคะคุณจิรายุ ห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยรีบออกมาแก้ข่าวในทันทีค่ะว่าคลิปดังกล่าวนั้นถูกบิดเบือนและไม่เป็นไปตามความจริงค่ะเสียงที่ถูกต้องก็คือนั่งลงครับไม่ใช่นั่งลงลูกชี้ให้เห็นว่ามีการใช้ เอ ไอ ดัดแปลงเสียงเพื่อสร้างความเข้าใจผิดและโจมตีศาลค่ะคุณจิรายุนี่ยังบอกอีกนะคะว่าผู้ที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีเนี่ยทุกคนต่างได้ยินตรงกันว่าศาลพูดว่านั่งลงครับค่ะคุณสมชาย แสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภานะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปสังเกตการณ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญในการไต่สวนคุณแพทองธารเนี่ยก็ออกมาช่วยยืนยันอีกแรงค่ะว่าคำว่านั่งลงลูกนั้นเป็นข่าวปลอมค่ะ คำว่านั่งลงครับเป็นคำที่ถูกต้องและสังคมไทยควรติดตามแก่นของการพิจารณาคดีอย่าหลงเชื่อกระพี้ค่ะพร้อมกับมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอที่มีการพูดคำว่านั่งลงครับอย่างถูกต้องออกมาด้วยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะต้องยอมรับว่าแค่คำพูดสั้นๆไม่กี่พยางค์ก็กลายเป็นดราม่าใหญ่โตขึ้นมาได้ในยุคที่โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลสูงนะคะและก็การเมืองกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญที่เข้มข้นค่ะคดีนี้มีความสำคัญนะคะที่ต่อตัวผู้นำประเทศและต่อการเมืองไทยค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ส่งผลกระทบหลายด้านด้วยกันนะคะทั้งด้านความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมค่ะเพราะว่าประชาชนเนี่ยเกิดการตั้งคำถามขึ้นมานะคะอาจจะรู้สึกไม่ดีหรือว่ารู้สึกเกลียดชังศาลรัฐธรรมนูญไปด้วยนะคะในเชิงการเมืองเนี่ยก็เหมือนเป็นการดักคอเอาไว้ก่อนด้วยค่ะว่าเป็นการตีปลาหน้าไซนะคะเนื่องจากก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาหนาหูทีเดียวค่ะว่าคุณแพทองธารนั้นอาจจะรอดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะก็อาจจะทำให้คนไม่พอใจค่ะหากผลออกมาเป็นเช่นนั้นจริงๆและก็ต้องการดิสเครดิตไปที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใครค่ะที่ทำการดัดแปลงคลิปดังกล่าวออกมาสร้างความสับสนในช่วงเวลานี้นะคะแต่ว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยสามารถตรวจสอบได้ค่ะตามกระบวนการนะคะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะต้องมอบหมายให้เลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ดัดแปลงคลิปดังกล่าวค่ะเพราะว่าการนำคลิปที่เกิดจากการตัดต่อไปโพสต์หรือว่าเผยแพร่ในลักษณะที่ทำให้ผู้อื่นเสียหายนะคะก็ไปเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะและก็ยังเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลนะคะซึ่งเป็นคดีอาญาเช่นเดียวกันนะคะมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินห้าร้อยบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะอย่างไรก็ตามค่ะถึงแม้จะเกิดปัญหาดัดแปลงคลิปเสียงนะคะแต่ก็เชื่อกันว่าวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะเผยแพร่คำวินิจฉัยออกมาอย่างเปิดเผยค่ะซึ่งเรื่องของการเผยแพร่คำวินิจฉัยนั้นกับการเอาเรื่องของคนกระทำความผิดนั้นก็เป็นคนละส่วนกันนะคะแต่ท้ายที่สุดค่ะสิ่งสำคัญก็คือผลคำวินิจฉัยจะออกมาเป็นอย่างไรต้องติดตามค่ะ